แล้วหนูลกผมหายเด้อกี่ชั่วโมง
เอาเสียวจักชั่วโมงล่ะ
หนึ่งชั่วโมง
เออหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงละ
ชั่วโมงละหนึ่งนาที
ชั่วโมงละจักบาท
ห้าร้อยบาท
เออลกไปคันลกได้ คันลกดีก็สิให้ห้าร้อยคันลกบ่ดีก็ ให้น้อยๆ
มีเงินให้หลานบ่น้อนี่น้อ
นี่เงินคันลกสิให้เงินนี่เห็นบ่
โอ้
เออคันลกดีสิให้เงินนี่เอาลกลกดีๆเออ
ปาด
โอ้
สิบ่หมดหัวบ่น้อบาดนี้
อืมอย่าลกให้หมดหัวเด้อ
จ้า
เออ คันขั้นซ้ำนี่แล้วหมดหัวก็บ่ติ เออมันขั้นเออโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเบิ่งหน้าตาทั้งหลับตาทั้งโอ้ยคือสิมีแฮง
โอ้ย โอ้ ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ลกหลายเส้นแต่บ่คือเจ็บแต่เหรอ
หนึ่งเพจนะคะ
เออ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 ลกทีละเส้นแม้ยาวสองเอาสาม มันเจ็บ สั่นบ่เงินบ่ออกได้นี่
อุ้ย
กันเฮ็ดบ่ถือบ่ได้เงินเด้นี่ เอออ้าวลกลึกดีๆ
ยิ้ว
เออโอ้ย ทั้งเจ็บทั้งคันเด้อบัดนี้
มันเป็นผมดูเดือด
เออเออลกลกดีก็ได้เงินลกบ่ดีก็บ่ได้ เออโอ้ย
โอ้เป็นตามีแฮงเว้ย
โอ้ย มีแห้งเด้ เออคันลกหลายเส้นมันเจ็บบ่ให้เงินนะ คันแม่นลกดีๆก็จ่ายดีลกบ่ดีก็จ่ายบ่ดี <laughs> นี่เห็นเงินบ่นี่อยากได้บ่นี่
ขอมัดจำแหน่จักร้อยหนึ่ง ขอมัดจำแหน่จักร้อยว่าติล่ะ
ก็มันจำนี่จักเลย
อ่ะมัดจำไว้ก่อนร้อยหนึ่งคือลกดีอ่ะอ่ะสิเบิ่งสิเบิ่งอีกบัดรุ่นอ่ะอ่ะถือไว้เออเอาไว้ลกอีก คันลกดีก็จ่ายไปเรื่อยๆลกบ่ดีก็เศร้าจ่ายเด้ เออโอ้ย
หมดแท้ๆมื้อนี้เงินในมือหมดหรือหัวโอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บลกหลายเส้นบ่เก็บแต่
หนึ่งเซนค่ะ
เอออย่าเอาพ่อสองพ่อสามเด้อแม่เจ็บอื่มเอาเส้นหนึ่ง
นี
อย่าไปลกเส้นดำมาเดินสิเบิด
<laughs>
เขาสิเอิ้นยายหัวโปก อืม
อืม
จับง่ายขึ้นกับปานนั้นไป <laughs> โอ้ยโอ้ยคือดึงแห้งแท้
โอ้
สองเซน
<laughs> หัวบ่ค่อยลกพี่น้องมันเจ็บ
ขอ
อ่ะ
ขอค่าดึงแฮงอีกแหน่จักร้อย
เออ
ก็ค่าดึงให้อีกหน่อยจักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคันดึงแห้งบ่จ่าย คันดึงค่อยๆยังสิจ่ายคันห้องบ่ได้มือนั่นล่ะ เออคันมีแห้งอะ สิบอกเออ
มีความสุขครับพี่น้องเอ้ยตายาย
ลกไปลกไป เออโอ้ยเส้นนี้มีแห้งจ่ายอีกอ่ะ เออ
โอ้ ไปตลกเอาจน
มีแห้งหลายจ่ายอีก
อู
อ่ะ
้
เออคันไม่เฮ็ดบ่ดีล่ะเศร้าจ่ายได้นี่ยังบักหลายเลย
หวานหวาน น้องเอื้อย น้องเอื้อยน้องเอื้อย หวาน เอามาแบ่งกันเด้อน้องเอ้ยเด้อ
อ้าวลกดีๆลกดีๆ
เป็นคนละละหนึ่งร้อยพอ
ได้จักร้อยละได้จักร้อยละ
สองร้อย
สองร้อย
เอาอีกเอาอีกเอาเบิ่งสิได้บ่
เงินยังบ่ทันหมดเงินยังบ่เงินเงินผู้เฒ่าหมดแท้บัดนี้ เงินผู้เฒ่าหมดแท้
คันแม่นลกดีซ้ำนี่เงินเดือนนี่อยากแต่เมิดอยู่
นี่สองเซนจุ๊จั๊ว
<laughs> คือสิบ่ได้ใส่อะดอกเด้อผู้เฒ่านี่คันมีแห้งซ้ำนี่ คันมาจ้างมันก็บ่ลกให้พี่น้องต้องจ้างมัน
อืม
เออมันหาแต่รายจ้างตัว
อืม คูณคัก
มาดึง
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยคัน
ของแท้ของแท้
<laughs> คันคันโอ้
เหลือบ่ล่ะเงิน สิพอชั่วโมงแล้วดิเหลือบ่
ยังอยู่ เหลืออยู่
เหลืออยู่
อ้าวลกดีๆค่ะลกบ่ดีตัวนี้คือสิเข้าทงได้นี่
อืม
โอ้โห
โอ้
แล้วตัวเอง
แบ่งสีม่วงสิเข้าทงได้นี่ค่ะลกบ่ดี อ้าวโดะลือโอ้
ตอนไหนจ้ะ
อะ อะ
มันกี่ชั่วโมง
ลกลกเก็บนี่บ่จ่ายง่ายเห็นบ่ ลกบ่ดี
โอ้
เออเออ
โอ้
ว้ายอยากง่ายแถววะ
ลกดีๆ ลกดีๆโอ้โอ้ขั้นเด้ ลกดีๆลก เออลกเบิ่งเป็นตาได้เงินอีกบ่
เอาลกอีกเอาอีกเอาอีกเอาแบ่งห้าร้อยบัดนี้
เอา ลกดีๆคันลกดีก็ได้ล่ะคันลกเจ็บก็บ่ได้
ถูกใจบ่
ลกดีๆ
ยามใดสิได้ยามใดสิได้เส้นดีๆสิได้ห้าร้อยว่ารุ่นรุ่นรุ่นเส้นนี้บ่น้อเส้นนี้บ่น้อสิได้ห้าร้อย เส้นนี้คักๆ
เออเส้นนี้มีแห้งเอาไปอีกห้าร้อยอ่ะ
บู๊
<laughs>
ยตายแท้
เหลืออีกร้อยหนึงอ่ะ
เงินผู้เฒ่าหมดแท้เดือนนี้
เมื่อเดือนนี้ว่าได้ใส่ดอกพี่น้องเอ้ยร้านรอไปเบิด
เอาพอเอากัน
<laughs> คันบ่จ้างมันมันก็บ่ลกให้
ยายยาย เอาเงินผู้เฒ่ามาจ้างลกผมงอก ขอบคุณอายุทธแน่
ตัวนี้ยังเป็นดี
ขอบคุณ พอหยุดเด้อ เออ
เออว่าแต่
ให้สุขภาพแข็งแรง
ขึ้นหอดพอหยุดทันที
คือหอดพอหยุดคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> เงินก็เงินพอหยุดล่ะนี่ <laughs> เออโอ้ย
โอ้ย เอา
เจ็บ
เอา
เอา เอาไก่สิหมดแล้วยังหมดสิปิดคลิป
นอนหลับไปก็ยังฝันเห็นพอหยุดคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
นี่
เอา
ดูสาธุตอนไหนเก็บตังค์
เหลืออีกร้อยหนึงแล้วเร็วเหลืออีกร้อยหนึง สิได้บ่
ขอสอง
โอ้ยลกไปโดนไปในแห่งเก็บปานนั่นโว้ยบ่จ่ายดอกลอยนี่เสียไว้ซื้อขนมเอาใส่ถุงไว้ บ่จ่ายบ่จ่ายพอแล้วพอแล้วนี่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 
เอา
แต่ดี
เอาเอาคือเป็นจังซั่นบัดนี้เอา
นี่ ขั้น
เอา
พ่อพ่อเศร้าใจ
เอา คือเป็นจังซั่น
พ่อพ่อพ่อ
เอาเหลืออยู่ร้อยหนึ่ง
เหลือร้อยหนึ่งเสียไว้ซื้อขนมนี่
นี
<laughs> เงินห่กร้อยหมดพอดีพี่น้องเออพ่อพ่อพ่อ
นี่จังหลาย
โอ้
พ่อนี้พ่อแล้ว
เอาเอายายอันนี้เอา